วันนี้ลุคเบาๆสบายๆไปกินข้าว เอาเป็นสี nude brown แล้วกันนะคะ สีนี้หน่อยชอบมากเลยเพราะว่า มันแบบ ดูแบบ ลูกคุณหนู สวยไหมทุกคน แล้วก็ ฝั่งเนี้ยมันจะมี ฟิลเลอร์นะคะ ที่ทาทับลงไปแล้วจะทำให้ปากเราเนี่ย เหมือนแบบ เพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์มา จะบอกว่าลิปสติกของเรานะคะ มี Pollustop ที่ป้องกันมลภาวะป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็มีสารสกัดอีกหลายตัวนะคะมีไฮยาด้วยนะคะที่เข้าไปบำรุงริมฝีปากทำให้ฝีปากเราเนี่ยไปเติมร่องลึกแล้วก็ทำให้ปากเราดูอวบอิ่ม